สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยนะ เพราะว่าเสียงผมดังมากๆเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่อยู่จุดนี้นะครับ โอ้โหเสียง โอ้โหเสียงทั้งเด็กเล็กเด็กน้อย คือบรรยากาศตรงนี้จะอยู่ใกล้สวนสนุกนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ศูนย์อาหาร แล้วก็อยู่ใกล้โซนขายของเล่นนะคุณลูกค้าก็เลยแบบ นี่โซนขายของเด็กเล่นเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสวนสนุกกีก้าปาร์คนะครับ แล้วก็ด้านข้างขนาบด้วย food hall ศูนย์อาหารห้าง Taweekit Supercenter นะครับนี่ วันนี้มาเจอกับเทศกาล Food Fun Fair เทศกาลอาหารบุรีรัมย์นะคุณลูกค้า เทศกาลอาหารบุรีรัมย์ Food Fun Fair ตรงนี้นะครับโอ้โหร้านนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ชื่อร้านว่าอะไรนะ อ๋อ ธนาชาใต้คุณลูกค้า เอาคนละ40 บาท 3 ขวด 120 บาทธนาชาใต้นะ มาบูธก้อนแรกก้อนแรกคุณลูกค้าก้อนแรกเลยมากันได้เลยนะจ๊ะก้อนแรกฝั่งนี้ก็จะเป็น ขนมอะไรนะ ผมเคยเจออยู่นะ ขนมอะไรนะ คริสปี้ครีมผมก็พยายามคิดอยู่นะเมื่อกี้ว่าเอ๊ะคือ เขาก็อยู่ตรงนี้ตลอดนะแต่ผมก็จำชื่อไม่ได้สักทีคุณลูกค้า ขนมอร่อยๆตรงนี้โดนัทนะครับอร่อยมากๆเลยคุณลูกค้านะนุ่มนิ่มนะครับโดนัทแบบ ผลิตภัณฑ์แบรนด์เดียวกับที่ขายอยู่สนามบินนะคุณลูกค้านี่เชื่อผมเถอะนี่ถ้าคุณลูกค้ามาชิมเนี่ยก็มาได้เลยนะครับนี่เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับขนมเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าจ๋ามาผมติดคุณลูกค้าจ๋าไม่รู้ติดคำนี้มาจากไหนแต่ตอนไหนด้วยนะเพิ่งเริ่มนะคุณลูกค้าปกติแล้วก็จะไม่อะไรกับคำพูดแบบนี้มากมายนะแต่ว่าเอ๊ะทำไมช่วงหลังนี่เอ๊ะคุณลูกค้าจ๋าด้วยมีด้วยนะมีด้วยนะทนายผมก็เอ๊ะยังไงอ้าวมาฝั่งนี้กันบ้างเอาเสื้อผ้าเทศกาลอาหารเรามีทุกอย่างนะคุณลูกค้านะเดี๋ยวคุณลูกค้าจะแบบตกใจนะเอ้ยทำไมข้างในมีอย่างนี้ด้วยเหรอมีคุณลูกค้านะ149 บาททุกชิ้นทุกอันนะคุณลูกค้าโมไม่ได้ทุกชิ้นทุกอันสิเขาเรียกอะไรนะ ไม่ทุกชิ้นสิ <laughs> ทุกชิ้นทุกชิ้นเนี่ย149 บาทเสื้อผ้าผมพยายามจะแทรกเข้าไปข้างในนะครับผมก็พยายามเลยนะตอนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในก่อนนะครับนี่โอ้ร้านนี้สุดยอดเลยนะธนาชาใต้ดีๆดูบรรยากาศดูครับผมให้ดูก่อน ถ่ายอยู่ไอ้เจ้าเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะคุณลูกค้าฝั่งนี้ลูกชิ้นนะคุณลูกค้านะเนี่ยบอกจะดูเสื้อผ้ายังไม่ถึงดูไหนเลยเนี่ยฝั่งนี้ลูกชิ้นนะคุณลูกค้าครับนี่โอเคนะฮะนี่ฝั่งนี้ลูกชิ้นอันนี้ ผมพยายามมองหาป้ายนะ <laughs> มีทั้งลูกชิ้นมีทั้งผลไม้เดี๋ยวผมพาไปดูผลไม้คุณลูกค้าแบบโอ้ยน้ำลายสอคุณลูกค้าจ๋าอ่ะมา149 บาทนะจ๊ะนี่ ไอสไตล์ บายปุ๊กลุกนะคุณลูกค้าจ๋ามากันได้เลยจะชอบแบบไหนยังไงนี่อยู่ก้อนแรกด้วยแล้วมีเจ้าเดียวด้วยนะเสื้อผ้าตอนนี้149 บาททุกตัวใช่ไหม แม่ค้าทุกตัวใช่ไหม ทุกตัวนะคุณลูกค้าทุกตัวทุกตัว โอเคจะลงใน YouTube ให้คุณลูกค้าในเพจไม่ใช่สิ ช่องของ Taweekit Supercenter ด้วยนะคุณลูกค้าที่ติดตามชมทาง Live สดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปลงในช่อง YouTube ให้เนาะ ทุกตัวทุกตัว149 บาทจากทุกตัว149 บาทนำมาฝั่งนี้กันบ้าง เดี๋ยวค่อยตามลูกชิ้นมานะคุณลูกค้าจ๋าโอ้ย เทศกาลอาหารมีหนังสือด้วยคุณลูกค้ากลายเป็นว่า เทศกาลทุกอย่างที่ครบนะน้องๆหนูๆใครที่ชอบหนังสือก็มากันตรงนี้นะครับนี่หนังสือเป็น ผมก็บอกไม่ถูกก็รวมเบ็ดเสร็จกันมากันเยอะเลยนะคุณลูกค้าจ๋านี่เบ็ดเสร็จกันมาคุณลูกค้าจ๋าอีกแล้ว เอาจริงๆทำไมผมคุณลูกค้าจ๋าผมก็ไม่รู้นะแล้วตอนนี้มาจ๋ากันเยอะเลยนะคุณจ๋าหนังสือเยอะแยะมากมายมาอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่วันที่3พฤศจิกายนนะคุณลูกค้าเราจัดรายการกันยาวๆวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ19โอ้ จัดรายการ10กว่าวันนะอ่ะบูธหนังสืออยู่ตรงนี้นะครับมาฝั่งนี้กันอีกนิดหนึ่งนะจ๊ะนอกจากจะมีลูกชิ้นละนี่ <laughs> ลูกชิ้น ผลไม้นี่นะน้ำลายสออยู่ตรงนี้คุณลูกค้าก็บอกให้ชิมฟรีได้คุณลูกค้านะเนี่ยคุณลูกค้านะอันโอ้ยผมถนัดแต่ตัวนี้มากกว่าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าอีกแล้ว เอ๊ยยังไงนี่ลองชิมดูนะ
รวมได้จ้ะเอารวม
โอ้ยคุณลูกค้า สะใจใครที่ชอบความเปรี้ยว ก็นัวนัวนัวน้ำจิ้มก็นัวมากเลยคุณลูกค้า โอเคนะครับ นี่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 โอ้โหผลไม้ ผลไม้ผลไม้ โอ้ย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 ผลไม้เยอะเลยอ่ะฝั่งนี้กันบ้าง น้ำผลไม้ <laughs> มีน้ำผลไม้เยอะแยะคุณลูกค้าโอ้โหน้ำผลไม้ฝั่งนั้นน้ำส้มนะฝั่งนี้น้ำส้ม เนี่ยฝั่งนี้น้ำส้มคุณลูกค้าน้ำส้มจ้าบนี่ฝั่งนี้สตรอเบอรี่ปั่นมะพร้าวปั่นนมสดนะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคุณลูกค้ามา สตรอเบอรี่โยเกิร์ตแล้วก็ ขนมอะไรเนาะที่นี่ <laughs> ขนมอะไรเนี่ยขนมอะไร โอ้ยผมจำชื่อขนมไม่ได้คุณลูกค้าจ๋าโอ้ขนมเนยกรอบนะหอมหอมคุณลูกค้าจ๋า ขายยังไงฮะนี่กี่บาท35 บาทคุณลูกค้า3 กระป๋อง100ใช่ไหม ถึงได้ไหม3 กระป๋อง100 35 บาทคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับฝั่งนี้จะบ้างของกินอีกแบบหนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ของกินอีกแบบหนึ่งนะครับมา ใครที่ติดตามชมไลฟ์สดของทวีกิจเนาะนี่มาเจอกันอย่างนี้ โอ้ยหิวข้าวเลยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไม โอ้ยช่วงเที่ยงพอดีมิน่าล่ะ โอ้ยมิน่าล่ะคุณลูกค้าครับผมโอ้ยทำไมหิวจังเลย นี่จะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ข้าวหมูกรอบซองละ50 บาทคุณลูกค้าจะเป็นอย่างนี้ครับข้าวหมูกรอบนี่อย่างนี้เลย นี่อย่างนี้ ชิมฟรีคุณลูกค้ามาอีกแล้วชิมฟรีมา <laughs> น้ำจิ้มอะไรดีอ๋ออันนี้ดีกว่าเนอะคุณลูกค้านี่อย่างนี้เนาะนี่คุณลูกค้าชิมฟรีได้นะ เขามีไม้ให้จิ้มนะผมไม่จิ้มผมจับมือเลย โอเคคุณลูกค้านี่ ข้าวหมูกรอบกล่องละ50 บาทคุณลูกค้า อยู่ถึงวันที่3นะคุณลูกค้าจ๋าที่อยู่ทางเพจ Facebook Taweekit Supercenter จะตามชมทางไลฟ์สดตอนนี้นะครับว่าบรรยากาศสนุกสนานเนี่ยปาร์ตี้เลย <laughs> หมูกรอบราดซอสอีก โอ้อร่อยคุณลูกค้าจ๋าช่วงนี้นะโอ้ เด็ดอ่ะ พี่ติ๊กถ่ายคนเยอะๆให้หน่อย พอดีจะไปลงในเพจให้ เยอะมากเลยคุณลูกค้า คนเยอะจริงๆเดี๋ยวนะ ผมโอ เดี๋ยวก่อนลูกครับ โอเคนะครับฝั่งนี้ วันนี้ผมดูชื่อก่อนนะโอ้ไผ่ทองมาเองเว้ยวันนี้ <laughs> โอ้โห นี่น่าจะไปอยู่ก้อนสุดท้ายเนาะ <laughs> อยู่ใกล้กับของเล่นเด็ก <laughs> รับรองแน่โอ้ยคนไหมคนโอ้ อ่ะไอติมไอศครีมไผ่ทองอยู่ฝั่งนี้นะคุณลูกค้าอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้อยู่ตรงกลางเลยแหละคุณลูกค้าจ๋าไผ่ทองนะใครที่ติดตามชมไลฟ์สดบอกข่าวต่อๆกันไปด้วยคือใครที่ชมไลฟ์สดอยู่ตรงหน้าสวนสนุกเนาะคุณน้องคุณหนูเล่นเสร็จแล้วก็มากันตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ คนเยอะมากมายเลยคุณลูกค้าจ๋าโอ้ทำเล็บมาอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าทำเล็บไม่แพงไม่แพง ขณะที่รอลูก เล่นของเล่นอยู่มาเลยจ้ามาเลยทำเล็บอยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ตรงกลางตรงกลางเนาะทำเล็บอยู่ตรงกลางแล้วก็มี gift shop gift set ต่างๆ gift shop gift shop gift shop ที่สวยอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้าราคาถูกๆนะครับมาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า มาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้ก่อน เอากล่องสุ่มอยู่ตรงนี้คุณลูกค้ากล่องสุ่มอยู่ตรงนี้นะครับซื้อครบ900 บาทลดทันที100 บาทคุณลูกค้า กล่องสุ่มอยู่ตรงนี้โอ้คนเยอะ โอ้โห ราคาตามนี้เลยครับคุณลูกค้าครับผม ใครที่ตามชมอยู่ทางบ้านเนาะ มาที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับมากันได้เลยมากันได้เลยนี่กล่องนี่เขาเรียกกล่องสุ่มหรืออะไรกล่องสุ่มเลยเนาะ จำอันไหนกล่องสุ่มมาเลยจุงคุณลูกค้านี่ มาสุ่มกันหน่อยแล้วใครอยากได้อะไรมาสุ่มกันหน่อย <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ยคนเนาะ โอ้โห อ่ะแว่นตามา แว่นตาเนี่ย แว่นตาเนี่ยก่อนที่จะ ตัดแว่นตาเนี่ยเขาก็จะมีให้วัดสายตาก่อนนะคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้นะครับที่วัดอยู่ตรงนี้นะมากันได้เลยนะครับนี่นั่งรอลูกนั่งรอหลานอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้านี่เห็นไหมสวนสนุกอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะ นี่สวนสนุกโอ้คนเยอะจังเลยแล้วก็ศูนย์อาหารอยู่ฝั่งนี้อ้าวทานข้าวเสร็จแล้วหรือก่อนไปทานข้าวก็มาตัดแว่นรอก่อนนะคุณลูกค้าแพงไหม
ราคาเริ่มต้นแค่590ค่ะ
590นั่น
กรอบพร้อมเลน
คุณลูกค้า590นะครับ590ต่อไปแล้วนะโอเค590 บาทนะคุณลูกค้าจ๋านี่อย่างนี้เลย มีกรอบให้เลือกเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าเริ่มต้นที่590นะอยู่ถึงวันที่3พฤศจิกายนนะคุณลูกค้าแว่นเล็กแว่นใหญ่แว่นสายตาแบบนี้นะ
เฮ้ยดูกันลองไหมค่ะ
นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ๋อ ถ้ามีเลนแล้วเปลี่ยนกรอบได้ไหม
ได้ค่ะ
เปลี่ยนได้คุณลูกค้า
เปลี่ยนได้ทั้งกรอบทั้งเลน
เปลี่ยนได้ทั้งกรอบทั้งเลน
มีเครื่องมือวัดสายตาทันสมัยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องประกอบที่เป็น
อ๋อ
auto เลยค่ะ
โอเคโอเค
ความแม่นยำสูงค่ะ
จ้ะ progressive มีไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหมโอ้คุณลูกค้ามีครบหมดเลยเอาราคาเริ่มต้นที่590 บาทนะครับผมโอเคนะเอาสอบถามให้แล้วนะ ถามให้แล้วคุณลูกค้ามาเอามาฝั่งนี้กันบ้างนะครับมาฝั่งนี้กันบ้างพี่ต้องไปอ่านไลน์ด้วยนะจ๊ะ ผมส่งให้แล้วชั่วคราวก่อนชั่วคราวก่อนอ่ะวรารัตน์มาแล้วมาแล้ว คุณของเสียปอนนี่หว่า <laughs> วรารัตน์วรารัตน์ไอ อันนี้ราคาคุณลูกค้าลูกชิ้นวรารัตน์นะเอาราคานี่10 10 10 12 อร่อยอร่อยอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้าอ่ะมาวรารัตน์นะอยู่ โอ้อยู่เหมาะมากเลยอยู่หน้า <laughs> อยู่หน้าเขาเลยเด็ก
ชันโฉมหน่อยค่ะ
นะ อะไรประจันชมทำไม โอ้ยให้อาจารย์เขาหล่ออยู่คนเดียวเหอะ <laughs> ดีดีนี่ นี่ ให้อาจารย์เขาเห็นคนเดียวโอ้
เจ๊หัวทำไมไม่มาเจ๊หัว
โอ้ ไปทอดกฐินอยู่จ้ะโอเคนะครับคุณลูกค้าต่อ มาส่งให้เจ๊ด้วยโอเคนะครับมา โอ้โห สุดยอดวันนี้คนเยอะคนเยอะอ่ะร้านนี้นะครับ ผมพยายามอ่านชื่อร้านอยู่โอ้เซฟโซน <laughs> เซฟโซนบุรีรัมย์ผมได้ยินชื่อบ่อยนะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านโอเคนะ อันนี้อย่าคิดว่าเป็นอย่างอื่นนะคุณลูกค้านะอย่าคิดนะอย่าคิดนะก็เอาไว้ผสมก็เอาไว้ผสม อันนี้มานี้มานี้เซฟโซนนะคุณลูกค้าก็จะเป็น เป็นแบบ ชาอ๋อชานมไข่มุกใช่ไหมอ๋อชาแท้เกรดพรีเมียมคุณลูกค้าหอมหวานอร่อยนะครับทูปังทูปังด้วยโอ้เจ้าเดียวกันเหรออ๋อมีทูปังด้วยคุณลูกค้าเคยเห็นอยู่ในห้าง Taweekit Supercenter นี่ทูปังงี้นะ ที่3 ชิ้น 100ใช่ไหม
นี่กล่องใหญ่2 ชิ้น 100ค่ะ กล่องเล็กกล่องละ20 บาท
อันนี้กล่องละ20 บาทเนาะอันนี้กล่องละ20 บาทโอ้น่าทานคุณลูกค้าจ๋า โอ้ เค้กกล้วยหอมคุณลูกค้ามาเลยจ้ะอันนี้ กล่องเท่าไหร่นะ
อันนี้กล่องละ35ค่ะ
35
3 กล่อง 100
3 กล่อง 100 35 3 กล่อง 100คุณลูกค้าทูปังทูปังวันนี้มาเปิดบูธอยู่หน้าอยู่ที่เทศกาล อาหารนะครับ อ๋อโอเค <laughs> อ๋อนักบอล <laughs> เหรอโอเคเขา พาลูกเขามาเล่นของเล่นมาเที่ยวทวีกิจวันนี้นักบอลก็มาเว้ยใครนะนิวใช่ไหมนิวอ๋อนิวเหรอนิวอ๋อนิวอิตาลีนะครับโก ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมไปถึงไหนผมจำไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> ผม Live ไปแล้วมาผมชักงงตัวเองแล้วเจอนักฟุตบอลผมงงเลยครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมโอเคนะเอาร้านนี้อาตีข้าวมันไก่เลยใครเป็นกุยช่ายทอดแล้ว <laughs> กุยช่ายทอดนะฮะโบราณสูตรต้นตำรับนะคุณลูกค้าผมออกเสียงดีด้วยต้นตำรับนะคุณลูกค้านะโอ้โห40 บาท40 บาทมา อันนี้ขายเป็นชุดละเอาชุดละ40 บาทคุณลูกค้ามากันได้เลยนะครับอยู่จุดนี้บริเวณนี้นะครับชุดละ40 บาทนะครับ กุยช่ายทอดนะคุณลูกค้านะกะหรี่ปั๊บคุณลูกค้าจ๋าสับปะรดนี่ว้าทำไมออกรอเรือชัดจังเลยวะ <laughs> ช่วงหลังนี้แปลกๆแล้วกอไก่โอ้กอไก่ <laughs> เอ๊วันนี้เป็นอะไรคุณลูกค้าจ๋า เนาะเอาไส้ถั่วไส้ไก่ไส้สับปะรดนะเป็นกะหรี่ปั๊บคุณลูกค้าชิ้นละ10 บาทเนาะก็ เลือกได้เลยคุณลูกค้าครับเลือกได้เลยมีอยู่สาม ไส้สามไส้นะเอ๊ะยังไงวันนี้ออกเสียงแปลกๆ โอ้ย คือช่วงเสาร์อาทิตย์เราเจอประมาณนี้คุณลูกค้ามันหนักมากๆเลยนะคุณลูกค้าเยอะคุณลูกค้าเยอะอ่ะก็จะมีชาไทยเค้กจะมีเค้กช็อกโก้เค้กแล้วก็เค้กชาไทยคุณลูกค้ามีจำหน่ายคุณลูกค้าด้วยนะครับอยู่ บูธกลางๆบูธหน้าศูนย์อาหารหน้า food hall เลยคุณลูกค้า food hall เลยนะหน้า food hall นะครับ โอเคนะครับเอามาฝั่งนี้กันบ้างตอนนี้อันนี้เขาจะทำสดๆให้คุณลูกค้าจะทำอะไรไม่รู้นะให้ลูกค้าเดาไว้ก่อนถ้าคุณลูกค้าอยากรู้ติดตามมาหน้า food hall นะครับหน้า food hall นะ โอ้โห โอ้โห อันนี้อะไรจ๊ะ ปาท่องโก๋คุณลูกค้าเดี๋ยวรอสักครู่นะคุณลูกค้าจ๋าแต่คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านเนาะติดตามชม Live สดอยู่ปาท่องโก๋มาถึงแล้วคุณลูกค้ามาเดี๋ยวเปิดบูธเดี๋ยวเปิดบูธเปิดบูธนะวันนี้วันแรกอาจจะนิดหนึ่งคุณลูกค้าแต่ต่อไปคุณลูกค้าอยู่ถึงวันที่3นู่นแหละอยู่ด้วยกันนี่ปาท่องโก๋จะเริ่มทอดแล้วปาท่องโก๋1ชุด <laughs> สั่งไว้ใช่ไหมดิสั่งไว้อันนี้ไม่มีอะไรเราเดินสั่งเอาไว้เนี่ยโอ้ยคุณลูกค้า <laughs> ดูสิโอ้ เดินสั่งอย่างเดียวเลยนะเอาร้านนี้ก็คือ อาริสเบเกอรี่นะคุณลูกค้าอาริสเบเกอรี่35 บาทบราวนี่ นี่มีบราวนี่นี่ดูตัวจริงดีกว่าบราวนี่ก็อร่อยอร่อยนะคุณลูกค้านี่อาริสเบเกอรี่คุณลูกค้านี่ครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับนะอยู่บูธกลางๆนิดหนึ่งเนาะ อยู่กับคุณลูกค้าอีกยาวนานแสนนานเลย <laughs> อยู่ถึงวันที่3พฤศจิกาคุณลูกค้าครับผมอยู่ถึงวันที่3นะมากันได้เลยนะครับนะการจุดนี้บริเวณนี้นะครับจุดไหนที่ผมยังไม่ได้ไปบ้างนะ อ๋อเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งน้ำผลไม้บ้างคุณลูกค้านะฝั่งน้ำผลไม้ นี่น้ำผลไม้น้ำส้ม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 ไม่มีนะมีแต่น้ำส้มนะคุณลูกค้า <laughs> น้ำส้มน้ำส้มเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้นะ12 บาทต่อขวดเอาขวดใหญ่12 บาทเหรอ ขวดใหญ่100เอ๊ะติดป้าย12 บาทคุณลูกค้าไปคุณลูกค้าจะเข้าใจผิดนะ <laughs> โอเคนะขวดเล็ก12 บาทนะคุณลูกค้าจ๋าขวดใหญ่100 บาทนะฝั่งนี้20 บาทนะครับคุณลูกค้านะอ๋อสวยๆเลยนะครับอยู่ร้านนี้นะ ขวดสวยมากเลยขวดสวยมากเลยน้ำมะพร้าวปั่นมาจุดแล้วมาถึงแล้วครบเซตครบเซตนะครับมีทั้งหมดประมาณ 20 กว่าร้าน30 ร้านแล้วมั้งคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเดินเยอะมากๆเลยนะโอ้โหบรรยากาศดีมากคุณลูกค้าบรรยากาศดีจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลงในเพจ Facebook ของห้าง Taweekit Supercenter ด้วยนะครับแล้วก็ให้คุณลูกค้าได้ชมบรรยากาศกันแบบนี้นะครับที่ห้าง Taweekit Supercenter กับเทศกาลอาหาร Food Fun Fair นะครับบุรีรัมย์เนาะอยู่หน้า food hall ห้าง Taweekit Supercenter อยู่หน้าสวนสนุกกีก้าปาร์คนะครับอยู่ตรงบริเวณ Event Hall นะคุณลูกค้าบริเวณ Event Hall ห้าง Taweekit Supercenter เข้าทางประตู 5 ศูนย์อาหารนะครับเข้ามาอยู่ขวามือก็จะเป็น take home ของศูนย์อาหารนะยาวไปถึงนู่นเลยคุณลูกค้านะครับแล้วก็ อยู่ซ้ายมือของประตู 5 ก็จะเป็นร้านกาแฟพันธ์ไทยนะกำลังก่อสร้างอยู่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับอย่าลืมนะครับเทศกาลอาหารบุรีรัมย์ Food Fun Fair 2024 นะครับอยู่ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นะครับช่วงนี้ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ติดตามชมในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ